สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบพ้อกันแล้วครับ กับในช่วงของแรงศรัทธาของทางช่องเฮงแสง channel มื้อนี้ก็มีวัตถุมงคล มาลงให้ศึกษากันครับของทางช่อง วันนี้ก็สิเป็น เหรียญ หลวงปู่สวง วัดไพรพนาจังหวัดศรีสะเกษครับ สิเป็นรูป ของ ท่าน ถือว่าเป็นรูป ลักษณะทรงไข่ ก็สิเป็น ด้านขอบก็สิเป็นกลีบบัวล้อมรอบ สวยงาม ถือว่าสวยงามอีกครับเป็นรุ่นหนึ่งของหลวงปู่ ท่านได้สร้างไว้ ให้แก่ลูกแก่หลานได้เบิ่งได้ศึกษาได้ไว้ห้อย เป็นของทาง วัด ไพรพัฒนาจังหวัดศรีสะเกษ รุ่น เทวดาเดินดิน สร้างกติสร้างปี2543เนื้อทองแดง เสาห้า ก็จะเป็น ยันก็บ่ค่อยรู้ปานใดหรอกครับยันสามหรือยันหยังนี่นะครับไผมีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับพระที่ผมลงไว้ ทุกๆคลิปทุกๆ EP ก็ คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ นี่ครับก็สิเป็นเหรียญเก่าๆสวยๆนี่แหละครับเนื้อเบิ่งง่ายๆ ศึกษากันไปนำกันครับ ผมก็บ่ได้เก่งแต่ ก็จะอยากเอามานำลงเสนอว่ามันมีแบบนี้แบบนี้ ผู้ใดมีข้อมูลดีๆว่า แบบใดแบบใดก็ คอมเมนต์ กันเข้ามาได้ครับ สวยงาม ด้านหลังก็ถือว่าสวยงามอีกครับ ถือว่าก็เป็นขอบดี นี่แหละครับเบิ่งกันง่ายๆ แท้บ่แท้ก็เบิ่งกันแบบนี้แหละครับนี่ครับ ง่ายมากๆดีภาพมันสิคมเหรียญก็สิคมครับ มื้อนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้นะครับก็ขอขอบคุณหลายๆ กับคนที่เข้ามาติดตามมาให้กำลังใจกัน ก็ขอ ฝากติดตามไปเรื่อยๆว่า EP หน้าผมสิมี พระแบบใดแบบใดมาให้เบิ่งก็ ติดตามไปเรื่อยๆครับมื้อนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้แล้วครับสวัสดีครับผม